ไปเล่น carry ไป เดี๋ยวพี่เล่นป่าให้ไปเดี๋ยวเล่นเฟนิกป่าอย่าไปเกรงใจใคร ไม่มีอะไรที่เราต้องหวั่นอยู่แล้วนะครับ โอ้โหเอเลนดอร์ยัด
Nice.
เจอวัยรุ่นเชสดีหูเข้าไปงงสิครับมีกิ้งย้อนด้วย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เจ้าเมกาจะเท่เลยนะ เมกาได้ที่เท่จัดนะครับ เป็นอีกจ้าทุกคนมาดูกันเลยครับจะไหวไหมเนี่ยไอเสือตัวนี้นะ พอเล่นไปสักพักหนึ่งเริ่มรู้สึกแบบ เฮ้ยละมุนกับตัวนี้นะ เริ่มรู้สึกรักมันตัวมันน่ารัก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฟาร์มไปขอเดือดตึงๆหน่อยครับถ้าจะเล่นตัวนี้ต้องเล่นให้เดือดให้ตึง อยู่เพื่อนบอนนี่ไป
โจมตี อิกกี้
เรายังแก๊งอะไรเขาไม่ได้เลย
ป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ฟาร์มไป
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Double kill.
อ้าวได้ double kill ไอ้เชี่ย ได้ double kill ได้ไงวะน่ะเฮ้ย โอ้มาไงวะ เอ้า งงตรงนี้แหละนะครับ double kill เฉยเลย อยากจะตายอยู่ในหลุม เอามังกรมามังกรมังกร
Your team has destroyed a tower.
Offlane เกมนี้สู้ได้ไม่เหยิง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ไปด้วย
ได้ไป
An ally has been defeated.
skill ultimate ยังไม่พร้อม super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Ultimate.
สวยงามๆ
ดูแลป้อมด้วย
งามๆไปทุกคน รู้จักหนังสติ๊กไฟฟ้าแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีกำลังไป
Your tower has been destroyed.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เกือบไม่ได้นะเกือบว่าวอะ แวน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 
Your team has destroyed a tower. Ultimate. Onslaught. An enemy has been defeated.
โอ้โหเอเลดอยัดเอดอยัดแล้ว
Shut down.
จึ๊บ
Enemy double kill.
อ้าวสวยดิ
Shut down.
โดนอีลินสวนเข้าไปเอาเฮ้ยโห
An ally has been defeated.
แก คุณจะรอดไหมเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย ดึงแบบนี้ก็เอลโค้ดเองครับผม
Ultimate.
Dark Slayer ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พอก่อนไหมดาร์กก่อน
An ally has been defeated.
Dark Slayer has been defeated.
You have defeated
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Shut down.
วู้
Triple kill. Quad
เจ้าเมกาจะเท่เลยนะ
Shut down.
เมกาได้ที่เท่จัดแล้ว มาหน่อยแล้วมาหน่อยแล้วมาหน่อยแล้ว
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
แม่งชอบคิดว่าตัวเองมี flicker ตลอดเวลาเลย ใส่ไม่ยั้งเลย
An ally has been defeated.
โอ้โหอะไรวะโทษทีโทษที
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
งงสิมึงงงสิ เจอวัยรุ่นเชสดีงงเข้าไปงงสิครับมีกิ้งย้อนด้วย แต่เราไฟมันอยู่นะ มันอยู่ แต่เกือบตายเลย โอ้โหฟอร์เรนบ้าจัด <laughs> ข้างรักใครว่าฟอร์เรน
An ally has been defeated.
ฟอร์เรนจะจบบ้านไว้ เอสดีเกิน
Your team has destroyed a tower.
นี่ เหมือนจะเริ่มเป็น อย่าให้พี่เข้ามือนะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย อ๋อไม่มีใครมาเลยเว้ย โอ้โหตายว่ะนี่ตาย อ้าว โรมติดอะไรเนี่ย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ไปจังหวะนี้แหละจังหวะได้คลิปเลย มา1 รุม 4เนี่ยนะครับ2 รุม 4เฮ้ยเล่นหน่อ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 ย
An enemy has been defeated.
ใจเย็นว่ะใจเย็นใจเย็น
An enemy has been defeated.
จบจบไปวัยรุ่นไป จบจบไป
Double kill. An enemy has been defeated.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมา
เล่นจนกว่าจะได้คลิปอะนะครับ ขอบคุณครับ หัวใจอย่างเดียวพอได้ปะไอ้ดอกไม้ไม่ต้อง